ข้ากับมานพนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ แก้วเหล้าเกือบเต็ม ตอนนี้ข้าเริ่มเมาหัวร่อเบาๆ นี่มานพเพื่อนรักข้าจะเล่าเรื่อง เป็นเรื่องเก่าที่ข้าไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะข้าพูด เสียงออกจะสะอึกสะอื้นเล็กน้อยเพราะเหล้าขาวขวดใหญ่ มานพมองข้ายักคิ้ว เรื่องอะไรของเอ็งล่ะสมศักดิ์แกเมาแล้วนะเนี่ย ข้าหัวเราะแบบไม่เต็มเสียง เมาที่ไหนว่าไปเรื่อยแต่เรื่องนี้ข้ายังไม่เข้าใจเลยจริงๆ ข้าเจอผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาด้วยสิ เธอเป็นผู้หญิงจากดาวอังคาร อะไรนะมานพทำหน้าแบบครึ่งเชื่อครึ่งงง ดาวอังคารจริงเหรอว่าข้าเมาจนหูเพี้ยนหรือไม่แน่ใจเลยนะเนี่ย ข้าหัวเราะอีกยกแก้วขึ้น เอ็งฟังถูกต้องแล้วเพื่อนแกก็ลองฟังดู เรื่องมันเกิดตอนสมัยข้าหนุ่มๆ ข้ายังทำไร่อยู่กับพ่อชีวิตก็เรื่อยๆแบบคนบ้านบ้านชาวนาชาวไร่ แต่คืนหนึ่ง เอ็งจะเชื่อไหมข้าเห็น UFO บนที่นาของข้าเอง ข้าเห็นแสงวิบวับจากหน้าต่างห้องนอนข้า สายลมเย็นพัดมา ความมืดเงียบปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า ไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์ อยู่ๆข้าก็มองขึ้นไปบนฟ้า แล้วเอ็งฟังนะ ข้าเห็นจานบินหมุนติ้วบินสั่นๆ เหมือนจะเสียการทรงตัว หัวใจข้าเต้นแรง ข้าแทบก้าวไม่ออกมันตื่นเต้นในสิ่งที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต แล้วจานบินมันพุ่งเข้าชนต้นจามจุรีใหญ่ กิ่งไม้หักเสียงดังปัง ไฟสว่างเหมือนฟ้าจะแตกลมพัดแรงจนรวงข้าวโบกสะบัด ข้ารีบวิ่งเดินเข้าไปดู หัวใจข้าเต้นถี่ มือไม้สั่นหมด และเอ็งจะเชื่อไหม ข้าเห็นในยานมีสองตัว ตัวผู้สงบแน่นิ่งเหมือนหมดลมหายใจแล้ว แต่ตัวเมียยังขยับได้ ตัวเธอตัวเล็กผิวเขียวตากลมโต ดวงตาใหญ่กว่าหน้าเราอีก มองข้าเหมือนอ้อนวอน ข้าเป็นคนเดียวที่ช่วยเธอได้ มือเธอเล็กโปร่ง ส่องแสงนวลออกมาให้เห็น ข้าอยากเข้าใกล้ แต่ก็กลัว เธอไม่พูดแต่สายตาข้าเข้าใจดี มันร้องขอ หัวใจข้าเต้นแรง ข้าก้าวเข้าใกล้ มือเธอชื้นนิดๆ แต่อุ่นอารมณ์มันปั่นป่วน ทั้งกลัวทั้งสงสาร ข้าก้มลงมองหน้าเธอ ความรู้สึกมันผสมกันหมด เหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง และข้าก็รู้คืนนี้ ชีวิตข้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นี่มานพ ตอนนั้นข้าคิดอยู่ตั้งนาน จะไปบอกผู้ใหญ่บ้านดีไหม หรือจะให้ตำรวจมาดูดี หัวข้าปั่นไปหมด แต่ข้ามาคิดอีกที ถ้าใครเห็นเธอเข้าเธออาจไม่ปลอดภัย แล้วคนก็อาจแตกตื่น ข้าจึงตัดสินใจ เอาเธอไปที่โรงนาที่เก็บยุ้งข้าว ข้าเคลียร์ที่นอน เอาผ้าขี้ริ้วกับฟางจัดให้เธอค่อยๆนอน ข้าเฝ้ามอง หัวใจมันทั้งสงสารทั้งโล่งใจ เหมือนอย่างน้อยคืนนี้เธอปลอดภัย ข้านั่งอยู่ใกล้ๆ มองเธอหลับ สายตาเธอเรียบง่าย แต่ยังคงสื่อสารบางอย่างกับข้า ข้าเองก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าคืนนี้ข้าต้องอยู่ตรงนี้ และอยู่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ให้ได้ พอเธอหลับตาลงข้ารีบไปเคลียร์ซากจานบินมาซ่อนไว้ที่หลังยุ้งข้าวเอาผ้าคลุมปิดไว้อย่างดีแล้วรีบกลับไปดูเธอ ข้าสังเกตว่าเธอเหมือนเริ่มอ่อนแรง ผิวซีดลงไปอีก หัวใจข้าก็ตึงคิดไปคิดมาว่า ต้องทำอะไรให้เธอมีแรง ข้าเดินไปครัว เอาน้ำตาลทรายแดงต้มกับน้ำ กวนเบาๆ กลิ่นหอมลอยขึ้น จังหวะนั้นพ่อข้าลุกมากินน้ำเอ่ยถาม ข้าหิวเลยมาต้มมาม่านิดหน่อย ข้าพูดไปก่อนพ่อข้าจะสงสัย พ่อข้าพยักหน้ายังงัวเงียอยู่ กินเสร็จแล้วก็กลับไปนอนซะ พรุ่งนี้ต้องตัดหญ้าแต่เช้านะ ข้าได้แต่พยักหน้าไม่ได้บอกแกว่ามีผู้หญิงต่างดาวอยู่ในยุ้งข้าว หัวใจข้าเต้นแรง มือก็ยังสั่น กวนน้ำตาลต่อพอได้ที่ข้ารีบไปหาเธอ เธอเงยหน้ามองข้า ดวงตากลมโตสายตาแบบไม่พูด แต่ข้ารู้เธอต้องการพลังงาน ข้ารินน้ำตาลใส่ถ้วยให้เธอ ลองดื่มนะ จะได้มีแรง ข้าพูดกำชับ เธอค่อยๆยกถ้วย ดื่มช้าๆอย่างว่าง่าย ข้าสังเกตเห็นไหล่เธอผ่อนคลายลง ใจข้าโล่งขึ้น เหมือนคืนนี้อย่างน้อย ข้าก็ช่วยให้เธอปลอดภัยแล้ว เช้าวันถัดมาข้าตื่นแต่เช้ามืด รีบลงไปหาเธอ ยังไม่ทันพูดอะไร เธอหันมามอง ดวงตากลมโตเป็นประกาย เหมือนดีใจสุดๆที่เห็นข้า ข้าก้มลงใกล้ๆเธอ สวัสดี เช้านี้เป็นยังไงบ้างล่ะ เธอพยักหน้าทำท่าจะพูด แต่ข้าไม่เข้าใจน้ำเสียง ก็เลยพูดภาษาบ้านๆของเราแทน ไม่เป็นไรนะ ข้าฟังไม่ออกหรอก แต่ไม่เป็นไร เธอหัวเราะตอบแบบเหมือนเข้าใจ แล้วก็เอื้อมมือมาจับมือข้าไว้ ข้าคิดอยู่เทคโนโลยีของเธอคงล้ำกว่าข้าเลย เข้าใจง่ายๆด้วยสายตาและท่าทาง ข้าก้มลงพูดบอกเธอ ข้าไม่รู้ชื่อเธอเลย งั้นข้าจะตั้งชื่อให้แล้วกัน เรามาเจอกันที่ต้นจามจุรี งั้นข้าจะเรียกเธอว่าจุรีนะถ้างั้น เธอยิ้มแบบตาเป็นประกาย ข้าไม่แน่ใจว่าเธอเข้าใจคำพูดทุกคำไหม แต่รอยยิ้มนั้นเหมือนชอบชื่อนี้เข้าแล้ว ข้าหัวเราะชอบใจ ชอบชื่อนี้เหรอจุรีดีจริงๆ เธอพยักหน้าและเอื้อมมือมาจับข้าอีกครั้งแบบอ้อนๆ หัวใจข้าถึงกับเต้นแรง รู้สึกใกล้ชิดเธอขึ้นมาแบบทวีคูณ นี่จุรีดูท่าทางจะหิว เดี๋ยวข้าจะไปทำข้าวต้มให้กินละกันนะข้าพูดบอก เธอเอียงหัวพยักหน้าสายตาแบบรอคอยเจ้าของข้าอดยิ้มไม่ได้ ข้าคิดในใจไม่รู้เธอจะกินได้ไหม แต่คนป่วยยังต้องกินข้าวต้มข้าก็ต้องทำให้เธอกินให้ได้ ข้าเดินไปตักน้ำใส่หม้อคนผสมน้ำกับข้าวใส่ไข่ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยหอมกรุ่น นี่ข้าทำให้เธอแล้วนะลองดื่มดูหน่อยข้าวต้มร้อนๆอยู่ในมือข้าที่ส่งกลิ่นหอม เธอค่อยๆยกถ้วยข้าวต้มขึ้นดื่มแบบไม่มีอาการร้อนทั้งที่ข้าวต้มควันขโมง ข้าสังเกตเห็นไหล่เธอผ่อนคลายสายตาเต็มไปด้วยความไว้ใจ ข้าหยุดยิ้มรู้สึกใจอบอุ่นเหมือนคืนก่อนและเช้านี้ข้าอยู่ตรงนี้ช่วยให้เธอปลอดภัยแล้วหัวใจข้าก็เต้นแรงแบบไม่เคยเป็นมาก่อน จุรีมองข้าแล้วทำท่าทางเหมือนอยากได้อะไรบางอย่างประมาณสมุดโน้ตกับดินสอ ข้าพลางคิดในใจ ข้าคงจะเดาถูก อยากเขียนอะไรหรือไงข้าถาม เธอพยักหน้าสายตาแบบอ้อนเต็มไปด้วยความตั้งใจข้าอดหัวเราะไม่ได้ ก็ได้เดี๋ยวข้าจัดให้ ข้าไปหยิบสมุดโน้ตเล็กๆกับดินสอวางไว้ข้างกายเธอยิ้มเหมือนพึงพอใจ ค่อยๆจับดินสอแล้วเริ่มบรรจงจดอะไรบางอย่าง ข้ามองหัวใจเต้นแบบน่ารักและเรียว เหมือนเราสื่อสารกันด้วยสายตาข้าเองก็อยากช่วยให้ทุกอย่างสะดวกเรียบร้อย ดังนั้นข้าบอกจุรีไว้ ให้อยู่เงียบๆอย่าออกไปไหนเด็ดขาดเพราะข้าต้องออกไปตัดหญ้าคะนาเดี๋ยวพ่อข้าจะสงสัยเอาได้ จนพลบค่ำข้าทำงานเสร็จทุกอย่าง รอจนพ่อเข้านอน ข้าก็รีบไปทำต้มจืดไปให้จุรี พอข้าไปถึงเธอเริ่มลุกขึ้นมานั่งดวงตาโตพอเห็นหน้าข้ากับอาหารเธอยิ้มดีใจตาเป็นประกายแบบยิ้มกว้างเต็มใบหน้า เธอยื่นสมุดโน้ตที่เขียนมาให้ข้าข้าคิดในใจ แล้วข้าจะอ่านออกเหรือวะคนละภาษากันชัดๆแต่พอเปิดหน้าแรกข้าตกใจเธอเขียนออกมาเป็นภาษาไทยแบบไม่ต้องทรานสเลทอะไรเลย ข้าเริ่มอ่านประมาณครึ่งเล่มพอสรุปได้ว่าโลกของเธออยู่บนผิวดาวอังคารเหมือนที่ข้ากับเองอยู่บนโลกแต่เทคโนโลยีของพวกเขาล้ำเกินขีดจำกัดจนทำม่านบาเรียคลุมอีกชั้นหนึ่งทำให้เราไม่สามารถมองเห็นคนจากโลกพวกเธอได้ เธอบอกอีกดาวของเธอความรักความเมตตาต่อกันมันหมดไปนานแล้วดวงตาไม่มีแววตา แล้วตอนนี้เธอมาเจอข้ามนุษย์โลกที่มีแววตาอ่อนโยนเธอเริ่มตกหลุมรักโลกของเราแบบไม่รู้ตัว ข้าหยุดอ่านมองหน้าเธอดวงตากลมโตจ้องข้าหัวใจข้าเต้นตาม ข้าก็อยากหายสงสัย ตัวที่มาด้วยในยานคือเพศผู้อย่างที่ข้าคิดไว้ใช่ไหม จุรีรีบหยิบสมุดโน้ตจากมือข้าจ้องมองข้าแล้วเขียน สมุดโน้ตเผยคำตอบใช่นั่นคือสามีของเธอเอง เธอเล่าด้วยลายมือชัดเจนว่าสามีกับเธอขับยานออกมาแล้วเผอิญดันหลุดมิติ จึงหลงเข้ามาที่โลกของเราแล้วยานเกิดเสียการทรงตัวชนต้นจามจุรีอย่างที่ข้าเห็น ข้าเงยหน้ามอง เห็นน้ำตาไหลรินจากตาใหญ่ๆของเธอ เธอสั่นสะอื้นแบบข้าไม่เคยเห็นใครอ่อนแอและเปราะบางแบบนี้มาก่อนเลยเชียว หัวใจข้าเจ็บปวดน่าเวทนายิ่งนัก ข้าอยากจะเข้าไปกอดปลอบ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่เฝ้ามองและคิดในใจ คืนนี้ข้าต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างกายเธอ ไม่ทันขาดคำ จุรีโผเข้ามากอดข้าแน่น เหมือนอยากให้ข้าปลอบใจ ข้าตกใจแต่ก็ไม่ผลักออก มือข้าโอบเธอไว้เบาๆค่อยๆปลอบ เธอซุกหน้าเข้าที่ไหล่ข้าสะอื้นเบาๆ น้ำตาเปียกเสื้อข้า หัวใจข้าปวด ทั้งสงสารทั้งอยากปลอบใจเธอให้สบายใจ ไม่เป็นไรนะจุรี ข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะไม่ทิ้งเธอไปไหน ข้าพูดเหมือนกระซิบ สายตาเธอเงยขึ้น ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความไว้ใจ ข้าเองก็ใจเต้นแรงแบบเหมือนเราสื่อสารด้วยสายตาและกายสัมผัส เธอเอื้อมมือลูบแขนข้าไว้ แบบขอความสนใจ ข้าโอบเธอแน่นขึ้นอีก หัวใจมันทั้งอบอุ่นทั้งตื่นเต้นในคราวเดียว ข้าเลยเข้าใจเธอคงโหยหาความต้องการ ความปรารถนาความรักและความใคร่แบบที่มนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งอาจรู้สึกต่อเพศตรงข้าม ในเวลานี้ข้ารู้สึก เหมือนเธอต้องการบางสิ่งในตัวข้าบางอย่างที่ลึก บางอย่างที่สำคัญ ถึงเธอไม่ได้พูดแต่ข้าสัมผัสได้ว่าเธอต้องการสิ่งนี้ เพื่อเอาความเมตตาความอบอุ่นและความรักที่อยู่ในกายข้านำไปใช้เพื่อโลกของเธอ เราสองเคลื่อนไหวช้าๆ มือของเราสองประสานกันสัมผัสทุกอย่าง หัวใจเราส่งสัญญาณถึงกัน เหมือนโลกทั้งสองใกล้ชิดจนแทบหายใจเดียวกัน จุรีซุกหน้าที่ไหล่ข้า ข้ากอดเธอแน่น ความอบอุ่นของร่างกายเธอ และความร้อนแรงของหัวใจ ผสมผสานกับน้ำวิสุทธิ์ทำให้ข้าและเธอรู้สึกถึงความเร่าร้อน แต่ยังเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความบริสุทธิ์ ลมหายใจของเราสองสอดประสาน หัวใจเต้นแรง ความใกล้ชิด ความปรารถนา และความรักไหลผ่านทุกอนูของร่างกาย เหมือนเราเชื่อมกันทางกาย เชื่อมทั้งใจ และโลกของเราสอง แต่ที่รู้ๆคืนนั้นข้ากับจุรีไม่ได้หลับเลยเหมือนเธอจะโหยหามากสะกิดไม่หยุด ข้าจำไม่ได้ ว่าข้าใช้เวลาในการเชื่อมความสัมพันธ์กับจุรีไปกี่รอบ จนข้าภาพตัดไปในคืนนั้น รุ่งเช้าข้าลืมตาขึ้นเหลือเพียงเสื้อของข้า แต่ไม่เห็นเธออีกแล้ว เหลือแต่สมุดโน้ตเล่มนั้นวางอยู่ข้างๆข้า ข้ากวาดตามองแล้วหยิบขึ้นมาอ่าน จุรีเขียนคำร่ำลา เต็มไปด้วยความอบอุ่น ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง เธอเขียนเสียงหัวใจข้าสั่น ในสมุดเธอเล่าว่าพอร่างกายเธอแข็งแรง สามารถเชื่อมคลื่นกระแสจิตหาดาวแม่ของนางได้ และพวกเขาก็มารับเธอกลับไปแล้ว ข้านั่งเงียบมองสมุดโน้ตในมือ หัวใจทั้งอบอุ่นทั้งเหงา เหมือนเพิ่งสูญเสีย แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความทรงจำ ความใกล้ชิด และความรักที่เธอฝากไว้ ข้าเอามือกุมสมุดไว้ คิดในใจ และข้าก็จะไม่มีวันลืมจุรี ผู้หญิงต่างดาวที่เข้ามา และจะอยู่ในความทรงจำข้าไปตลอดกาล ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของอีทีสาวต่างดาวกับสมศักดิ์นะครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีก เม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก